ยกว่างยกว่าง
เอาครับผม ประกอบแท้ได้บาดนี่ เอาดีๆเด้อโกเอ้ย ใส่ถืกทางบ่กับประกอบเกณฑ์มัน เอาครับผม เรียบร้อยครับผม สำหรับท่ออากาศ นี่นะครับ เทอร์โบเราก็จะใหญ่มหึมาหน่อยครับ ก็ประกอบ
ใช้ได้อยู่บ่
ประกอบแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม นี่ครับ มีโลโก้ มีโลโก้คนพร้อม
ใส่ละปลอกรัดมัน
คือสั้นให้ลูกน้องอยู่นี่
ฮะ ปลอกรัดไหม บ่ใช่ปลอกรัดบ่ตัวนี้
โอ้ย มือสิกเลย เล็บบ่อันนี้
เล็บบ่พี่
โอ้ เล็บไหม
โอ้ย คนทำงานเนาะ
เข้าแล้ว
ปาดยังปาดที่
เข้าแล้ว เดี๋ยวเข้ามาอีก
ปาดแล้ว โอ้ย จำได้แล้ว เขาทำได้อีก เขาใครอยู่บ่ได้เนาะ
<laughs> เรียบร้อยครับผม นี่แหละครับ มาครับผม ได้เวลาทำการประกอบของแท้แล้วครับผม เนี่ย กล้องเล็งให้ตรงนี้ต้องประกอบอันนี้แล้วมันนี่ ก็สิประกอบชุดนี้แล้วก็หม้อน้ำแล้วก็กระปุงหม้อแตงโมนะครับ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
ของแท้ ของแท้
ของแท้มาแล้วครับ ของไผล่ะนี่
ของพี่วุฒิ
ยกว่าง ยกว่าง
เอาครับผม ประกอบแท้ได้บาดนี่ เอาดีๆเด้อโกเอ้ย ใส่ถืกทางบ่กับประกอบเกณฑ์มัน
เจ็บถือบ่ถือว่าทุบไปมันนอนได้จริงๆ
นี่นะครับผม แป๊บเพิ่นเฮ็ดมาให้ก็พอดีขนาด แม่นบ่เนาะบาดนี้เนาะ โอ้ ได้อยู่ดอก ตัดสายสั้นเลย
คุยกันแล้ว สายดำก็มีดอก
ให้อยู่ดอก มีอีกสายหนึ่งอยู่
เอาอยู่บ่ เอาบ่พอจะเอาให้
นี่ นี่ มันบ่แม่นแล้ว ใส่หมดผิดหม่องแล้ว
ท่อระบายอากาศบ่พี่
เนี่ย
หนังท่อระบายอากาศมันใช่บ่
โอ้ เทอร์โบก็ลูกใหญ่เนาะ
บ่แม่นหลอดเด้งอน
อยู่ไหนอะพี่ พี่
ใส่บ่ได้
ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด เอาครับผม เดี๋ยวให้ครูแขกประกอบกันเด้อ เอาใส่เบิ่งกันนะบาน ตามว่ามันตัดสั้นโพดบ่เนาะ
จักเถอะ พวกมันว่าเงาเงาเงา
เอามาเบิ่งครับ สิได้บ่
คือบ่ลงเหรอ
ย่านสั่นอยู่นี่
มึงจังว่าโค้งเลยบ่ะ ไปหาซื้อใหม่กัน
โอ้ย ว่าหาซื้อใหม่ มันหาซื้อไส แถวบ้านเฮามันมีขายอยู่บ่
มาสด้าพี่
มี ข้อยเห็นอยู่ร้านหนึ่ง
มาสด้า
ข้อยเห็นอยู่ อยู่ห้วยเผิ้ง
มันเป็นลาซาด้าบ่เฮ้ย
แล้วว่าเราก็สั่งเกือบไปเนี่ยพี่เขาว่าถือกัน
ได้อยู่ดอกเฮ้ย
สั่งเกิบ
สั่งเกือบเนี่ย เขาว่ากูละ 60 70 แม่นอยู่บ่ เปิดออกเป็นโฟมแน่เนาะ
กำมุนไง
หมุนให้ไหนนะ
พอพี่เชียวไปดูดีเนาะ
ดูดิ
โอ้ลูกน้องสิมาดูดอย่างเดียวเลยนี่
ไอ้ดูอีหยัง
เห็นหลอดเห็นหลอดเห็นคอไปเลยสิดูดอย่างเดียวเลยดิ
พี่ต้องอยู่ดีเลยวะ มาดิ แต่ว่าอย่างนั้นไม่ไรบอลผิดเขาเนี่ย
เอาลงไปลึก
ผมหายไปบ้างอย่างนี้
ๆเรียบร้อยครับผมต่อสายน้ำมันไหลกลับเหลือแต่ขันกิบล็อก นี่ครับ
ไอ้พวก
ครบจบที่เดียวนะครับนี่เลย ไม่ต้องเว่าหลายครับ อร่อยแน่นอน อ่ะเดี๋ยวมาชม ขั้นตอนต่อไปนะครับสีจังแน่โคแขกก็จะเลือกเค็ดเอา อันนั้นไม่ยืนเห็นยังปุ๊ เห็นแป๊บเห็นหลอดมาได้เด้อนี่แต่สิเอาอย่างเดียว
โอ้ยเห็นเป็นหลอดเนาะ
ไม่เอาไปยัง
เร่งสีแล้วพี่
เร่งสี
ตัวสูงๆอย่าใส่สูงเมื่อยรีบไปทีนี้
อ่ะ เดี๋ยวใส่กิบล็อกก่อนนะครับผม เอาขั้นตอนต่อไปครับ ใส่แป๊บน้ำมัน โอ้เมื่อกี้เห็นไม่ให้ดีเถอะบุนี่
ปลากูมึงได้นอแป๊บอันนี้
สีเนาะ
เฮ็ดมาให้ดีขนาดครับพอดีกันเลย ว่ามันนั่น ว่ามันออกแบบมาแบบโดยเฉพาะ นะครับแป๊บน้ำมันเลด โอ้เข้าท่าเลยเสี่ยแบงค์ทำมาโคตรจ้าบเลย ถือใจวัยรุ่นเลย แก้แล้วบ่ นี่ครับสั้นเขาได้พอดีเลย
เกี่ยวก็บ่ถึงว่ะ
เกี่ยวบ่ถึง เขาบ่ได้ให้ใส่แหวนตัวนั้นน่ะ
อย่าฟัง
ตัวใส่แหวนตัวบ่ใส่เนาะ
น้องแล้วมันออกมา
ใช่แล้วนี่แหวนเนาะ
มันออกมาใส่บุ
จะถึงกันตัว พี่เจ้าผู้ใส่
แหวนตัวเขาให้ใส่บ่ใส่ ตัวเขาบ่ให้ใส่ใส่แหวน
น้องออกมาแบบนี้บุน้องโอ้พี่เขาเดี๋ยวเฮ็ดเป็นบล็อกลงอยู่พี่
แสดงว่าตัวห้องบ่กินตัวใจบ่แหวน
ลูกพี่ลูกน้อง
เออทางว่ามันยาวเนาะเออโอ้ยพี่ไปตัดเนาะดอกเออ
บ่แล้วลูกพี่มันบ่ใส่แหวนนั่น
มันช่างแล้ว
ตัวเขาให้ใส่ตัวเขาบ่ให้ใส่แหวนมันเสือกใส่แหวน
โอ้ เย็นแล้ว
แม่งเอ้ยมา
มันก็บ่ถึงดิ นะครับผมเกิดการผิดพลาดนิดหน่อย
มันยาวไปตัดออก
มันยาวตลอด
ยาวตัดออก
เรียบร้อยครับผมใส่แป๊บแล้วเรียบร้อย เหลืออะไรอีก เป็นขั้นตอนขั้นตอนไป นี่ครับล็อกน็อต2ตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จนะครับ ในการประกอบชุดน้ำมันนะครับ ชุดแป๊บน้ำมัน มานี่ก็จะท่อตัวท่ออากาศ ท่อดันเข้าไอดี เลี้ยง <laughs> จ้าบขนาด เป็นได้ครับสีรถผมแน่นอนบ่ เหลืออีก3สีที่ครบ7เป็นลุงพอดี
สีขนม
อ่ะ นี่ครับเฮาอย่าเฮ็ดให้วงการรถไถ มันแบบ ซบเซาเนาะเฮาต้องเฮ็ดให้มันคึกครื้นนิดหน่อยสีสันโดด เด่นเดินตาเดินใจเขาถึกใจวัยรุ่นแม่น้องน้อง
แม่ครับพี่มาแต่สีแดงไง
เออมักแต่สีแดง
โอ้เบิร์ดรถสีเขียวบ่มีสีเขียวบ่มากกว่า
โอ้ของแม่นมันใส่เสื้อสีแดงนะแม่
สีเขียวถิ่มเลย
ผ้าบับกับสีแดง
สีเขียวถิ่ม
สีเขียวมันกันซื่น สีเขียวกันซื่น
โอ้กันเปื่อย
เออกันเปื่อย
กันเปื่อยรอบร้อนโอ้
มึงอะใส่แต่สีแดงมึงอะ
เอาไปเอาท่อไหม
เอาเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวรอเอาท่อมาแป๊บหนึ่ง
เว้ยแล้วประตูหายเกลือ
เอาครับผมขั้นตอนต่อไป ใส่ท่ออากาศครับ ท่ออากาศก็มีแบรนด์ด้วยนะนี่ วุฒเซอร์วิส แก้วคือเก่า
ใส่แขนมาเอาใส่แขน
ไปเร็วใส่เร็วลีลาเด้
มันรวมได้หรอพี่ รวมเถอะ
ไม่ห้างไม่ห้างไม่ห้าง
เอาปอกคือบ่ใส่ปอกรัด
เอาอีกน้องเอาน้อง
ปอกคุณดิ ใส่ผองปอก
เอาตรงปะ เอาไม่อีกเอาไม่อีก ได้ปะ
ได้อยู่
ต้องใส่ซีปอก อ้าว
พี่เห็นบ่หอย มันรวมแท้นี่
เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม เอา ประกอบแล้วเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
โอ้ยเขามาผีแล้ว
เอาครับผม เรียบร้อยครับผมสำหรับท่ออากาศ นี่นะครับ เทอร์โบเราก็จะ ใหญ่มหึมาหน่อยครับเดี๋ยวนี้ที่ได้ ทำการใส่สายบัตบูทครับผมใส่ตรงนั้นละใส่ตรงนั้นละ
ใส่นี่ได้
เออใส่มันมีละแต่ว่าตัดออกเออประมาณนั้น นี่ครับเรียบร้อยแล้ว
มาสักหน่อยมาเพียงสูงเลย
ก็ประกอบประกอบแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะครับผมนี่ครับมีโลโก้
ใช่ได้อยู่อ่ะ
คนพร้อม
ใส่ละปอกรัดมัน
คือสั้นให้ลูกน้องอยู่นี่
ปอกรัดไหมไม่ใช่ปอกรัดปตัวนี้
เออดันเข้าไปรวดมันมีล็อกมันอยู่ มันอยู่เข่าบ่อหันละ
ใส่ไปก่อนไอ้มึงมือเนี่ย
มือคือสั่นแท้
โอ้ปาดยังหิวพี่มันบ่เข้าแล้ว บ้าบ่เข้าเลยเนาะ
โอ้ยมือคือสิกเจ้เล็บบ่อันนี้
เรียบพี่
โอ้เล็บไหม
โอ้ยคนทำงานเนาะ
เข้าแล้ว
ปาดยังบาดที่
เข้าแล้ว เดี๋ยวเข้ามาอีก
ปาดแล้ว โอ้ย จำแล้ว เขาสำนักอีก ขอใครยังบ่ได้เนาะ
อ้าว เรียบร้อยครับผม นี่แหละครับ รูปแบบออกมาก็สิประมาณนี้ เอามือออกไงนะ ห่วย
มือขี้ไล่
มือบล่าง นี่ครับผม ประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ พร้อมฟังเสียง แต่ว่าก็บ่ได้ฟังเสียงคือเก่านะครับ เพราะว่าอะไรก็ยังไม่ได้ทำเลยครับ อันนี้คือว่าใส่ตัวนี้ก่อน ก็จะประมาณนี้ครับผม ประกอบเทอร์โบมื้อนี้ก็ โอ้ ใช้เวลาโดนเติบ แต่ว่าก็ โอ้ แจ๋ว ออกมาแล้วก็งามเลยนะครับ นี่ครับ
ฟังเสียงรถออกจากอู่พุ่นละ
เอา เดี๋ยวมื้อหลังยังมาฟังเสียงนะครับ ว่าเสียงจะออกมาเป็นแบบใด อ่ะ โอเคครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ รถปั้นโกแขกใกล้จะได้ออกมาโลดแล่นแล้วครับผม มื้อใดบุ อ่ะ โอเคครับผม